วาดเส้นตรงมาหนึ่งเส้น ความยาวขนาดไหนก็ได้ กางวงเวียนให้ยาวกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นตรง ทำจุดตัดบนจุดตัดล่าง ลากเส้นตรงผ่านบริเวณจุดตัดทั้งสองจุด เราสามารถกำหนดรัศมีของวงกลมที่เราต้องการได้ โดยการกะระยะรัศมีที่ห่างจากจุดศูนย์กลาง การแบ่งครึ่งบริเวณดังภาพ ทำการกางวงเวียนจากจุด 3 ไปยังจุด 2 ดังภาพ และลากลงมา เพื่อให้ได้จุดตัดกับบริเวณเส้นตรง วงเวียนจากจุดสองไปยังจุดสี่และลากให้ตัดกับวงกลม ความกว้างของวงเวียนระหว่าง2ถึง4มาใช้ ใช้บริเวณตรงจุดตัดมาใช้ต่อในการทำเป็นจุดตัดจุดต่อไป และทำตามในวิดีโอ หลังจากทำจุดตัดเสร็จให้ลากเส้นระหว่างจุดตัดกับวงกลม จึงได้รูปห้าเหลี่ยม